งานประเภทไหมทองไหมสี หรือว่าไหมต่างๆเมื่อเย็บเสร็จแล้ว เราจะ มีวิธี บำรุงรักษาเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานออกไป เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้กับทุกท่านครับ สวัสดี พี่น้องทุกท่านก็มาพบกับผมเช่นเคยโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน แน่นอนนะครับคลิปนี้ก็เทคนิคดีๆมาแนะนำพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็จะมาแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่โอโซ่ได้นำเข้ามานะก็จะเป็นน้ำยาเคลือบไหมนะครับ เป็นน้ำยาเคลือบไหมทองนะ ไหมทองไหมสีนะครับ เป็นน้ำยานะใช้พู่กัน จุ่มแล้วก็ ทานะครับ นะ สีของตัวไหมเนี่ยมันจะได้สดแล้วก็ เงางาม นะเนี่ยเมื่อเราถักเสร็จเนี่ย ถ้าเราไม่เคลือบ มันจะซีดนะครับ นะก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโอโซด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลยครับ นะครับก็อย่างที่โอโซได้แนะนำไปนะว่า เมื่อเราถัก ตัวไหมเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นไหมทองไหมสีไหมอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นตระกูลไหมนะครับเพราะว่าอะไรเราต้องเคลือบนะ ถ้าเราไม่เคลือบเนี่ย เราส่งงานให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้า ใช้งานได้แป๊บเดียวนะครับไอ้ตัว ไหมเนี่ยสีมันจะซีดนะ สีมันจะซีด ซึ่งมันซีดเร็วมากนะครับเร็วมากจริงๆนะครับเร็วมากจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้โอโซก็จะมา แนะนำวิธีในการ ยืดอายุการใช้งาน ของตัวสร้อยตัวไหมของเราให้มันยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ นะก็อย่างที่ผมบอกนะว่า น้ำยาเคลือบไหมนะครับสั่งซื้อกับโอโซได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ID Line นะ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะ OZO1639 นะครับ เบอร์โทร 0827800694 นะครับ นะสั่งกับโอโซได้นะครับนะ พี่น้องท่านไหนที่อยากลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมบอกเลยมันตอบโจทย์มากสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ใช้ เย็บงานไหมนะครับเดี๋ยววันนี้โอโซก็จะมาเคลือบให้ดูนะครับ นะ อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นพู่กันนะครับ เป็นพู่กัน วิธีการทาเนี่ย คือน้ำยาตัวเนี้ยมันจะมีสีขาวนะ มันจะเป็นสีขาวขุ่นนะสีขาวนมนะครับเมื่อเราจุ่มมาแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็ทานะครับใช้ทาแบบนี้เลยเห็นไหม ตอนที่เราทาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะมีสีขาวๆขุ่นๆอย่างเงี้ย หลายคน ตกใจนะครับก็ทักกันเข้ามาถามว่า อาจารย์ผมทาแล้วมันขาวนะทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับมันเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะ เนี่ยเมื่อทาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ เนี่ยทาให้มันทั่วแบบนี้เลยนะครับ ทาแค่รอบเดียวพอนะให้มันทั่วๆแบบนี้นะครับ เนี่ยให้มันทั่วๆนะครับ แล้วเราก็ ไปแขวนไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วมาดูกันว่าไอ้ตัวสีขาวๆเนี่ยมันจะหายไปไหมนะ แล้วเราก็มาทาเส้นนี้กันต่อเลย ทำเหมือนกันนะ เนี่ยทาแบบนี้เลยนะครับ ทำไมผมถึงบอกให้เราใช้น้ำยาเคลือบนะครับ ต้องบอกกับ พี่น้องของเราแบบนี้นะว่าเมื่อเราส่งงานให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเมื่อลูกค้าใช้งานไปเนี่ย สีมันซีดเร็วนะ พี่น้องก็ต้องใช้น้ำยานะครับ นะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะฝากช่องทางการติดต่อซื้อขายนะครับไว้ในหน้าคลิปวิดีโอแล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เนี่ย เมื่อเราเคลือบเสร็จนะครับเนี่ย แล้วก็มาตากแห้งนะแขวนไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ จะเป็นงานที่เราเคลือบเสร็จแล้วนะพี่น้องสังเกตดูนะครับว่า ตัวสีของไหมเนี่ย มันจะสดขึ้นนะครับ เห็นไหม มันจะสดขึ้นแล้วมันก็จะ คงทนนะครับมันจะยืดอายุการใช้งานของตัวไหมเนี่ยออกไปได้นานขึ้น นะ ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ อยากจะทดลองใช้นะครับก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับนะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโอโซ่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ